สบายดีป่าดุง <laughs> เฮ้ยเนี่ยเต่า
สบายดีพี่น้อง เลือกปลาซิว
เฮ้เต่าก็เลือกปลาติ้ว
เลือกปลาซิวสิมัด
งานบ่ปลาดุง
กินอยู่บ่ปลาลุง
กินบ่มันบ่แจ้งคักปานใดดอก
แจ้งคักเลย
บ่แจ้งบ่ เห็นแม่เฒ่าอยู่
เห็น
ถ่ายไกลๆ ติลูก
ตกตารางเด้อหั่น
อันนี้บ่ซั่นแหละ
เออ ทางนั้นแล้ว เห็นอยู่ เห็นปลาซิวอยู่
เห็นบ่ปลาซิวนี่
ปลาซิว เห็น เห็น เห็น
เห็นปลาซิวก็บ่หลายพี่น้อง ป้าลุงเอ้ยปลาซิวก็น้อยหนึ่ง
นี่นะ ตะติ้วนี่จ้ะ เลือก หาแม่น้ำกันเด้อ ถ่ายแม่น้ำกัน
สบายดีพี่น้อง ให้น้องเนยถ่ายคลิปให้สิรอดอยู่บ่เนาะ <laughs> ไปเบิ่งแม่เฒ่าลูกแม่น้ำอันนี้ก่อนข้าวหนึ่ง
นี่ เบิ่งแม่เฒ่าเลือกปลาซิวนี่
เว้านั่นสิ ไผไปสอน ไผสอนมามื้อนี้
แม่น้ำเอ้ย มาแต่ชอน อยู่ห้วย
กับไผแน่
กับพ่อเข็ม กับแม่น้ำ กับเฮา กับคำพอง
กับ ไผดื้อสุดบัดนี้
ไผดื้อ
ไผดื้อลูก
ไผดื้อกว่าหมู่
บอกป้าลุงนะแม่ลูก
กำปอง
ดื้อแฮงบ่
นี่เรียกปลาซิวฮะกะมา
โดย
มาแต่ห้วย
โดย เออ ก็เอา
มาแต่ห้วย
รถไถได้
หาได้อีหลี เออ อีหลี แต่บ่ได้ปลาลุงดู
มาแต่ไส ถามมาลี
สบายดีป้าลุง ถ้าถ่ายจะรู้บ่ถ่าย จะมาเบิ่งไหม
โอ้ย เนยหั้นนะ
นั่นก็ถ่ายแต่ว่า ไหน นี่น้องดีดนะแล้ว ดีดนะแล้ว หิมทำอะไร
ถ้าตื่มให้อีกยาซอง
เออ ไปเลยครับ
รีดมาทำอะไร มอกมาตึง
แม่น้ำนึ่งข้าว นึ่งข้าวกินบาดเนี่ย
แม่น้ำเฮ็ดอะไร
กำลังสินึ่งข้าวป้าลุง
แล้วดีดมาแต่ใส่
มาแต่ชื่อดิโด
พ่อเข็มเด้
มาแต่ต่อ
อ้าว ทงหน้า แม่น้ำกำลังเฮ็ด
สีแดงได้ไหม
โดย
ให้อาทิตย์ตม
อ้าว ตากล้องกะอย่าของเขาบ่ตากล้องนี่กะ เห็นแม่น้ำอยู่บ่เนาะ
เห็น เบิ่งเนี่ย เห็นแม่น้ำ
เห็นอยู่บ่ เอ้ย
แม่น้ำไหน
กำลังสินึ่งข้าวป้าลุงเอ้ย นึ่งข้าวให้น้องเนย ให้น้องเนยน้องหลีกินบ่ นึ่งข้าวแลงจ้าพี่น้อง
ข้าวแลงมันไม่สิค่ำ
จ้า มันสิค่ำนะ
มัดหนึ่งละป้าโลด แล้วหรือยัง
แล้วแล้วโอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ถ้าตายอะ
มาเบิ่งพอตี ต่อปะลุง
อยู่โน่นนั่นแหละ อยู่โน่นนั่นลูกคอย
มีหลายคน
อย่าให้มันขึ้นมาฝั่งนี้
หืมอุ้ย กินเสยปะลุง
เห็นได้เห็นได้
เกรงใจนะผมแห้ง
หืม
เห็นเอ็ก เด้อ โอ้ยหลุดแล้วเอาคนนี้
โอ้ย
หืมหืม
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้โพด
เอาบาทหนึ่ง
บาทแบบบ่ได้ยินเสียงนี่
เงินไปเนี่ย
มาแล้ว
หืมหืม จังหวะนี้ปะลุงหืมหืม หืม น้องเนยทำอะไร มาเบิ่งไพ่เตะต่อ
ทำก็เค็ม
เออ
เตะกระต๊อบ
อย่าเพิ่งย่องมัน เตะลงก่อนจังย่องมัน มันตื่น
หืม
เฮ็ดไป แบ็ค โอ้ยบักเล่
ต่อสิมาบ่มาติดนะว่าปะลุง
ข้าสิเถียงว่าต่อตกดินแล้วมันก็บ่แม่นเฮ้ยต่ออยู่ ต่อบ่ทันตกอีกบ่เถียงเฮ้ย
เมื่อคืนนางก่อน
8 5
หืมปะลุงมึงมา โอ้ย
กูทางขี้กับภาคนั่นน่ะแม่
เจ็บมาแล้ว
หืมจังหวะนี้ปะลุง
อุ้ย
มันสิบ่เชื่ออีกแล้ว
อะไร
7 9
โดดว่าตรงไว้หลอด
8 9
บ่ หืม
นี่มาแล้ว
บริยานเดี๋ยวลูกเหยียบมอเล่นะ
8
ไม่ทำมันกันเหยียบมาถือกลาง
เอาล้นมาลดเพื่อท่านขาเมื่อไหร่ก็ไม่ตาย
โอ้ยบ่ทัน
หัวขมอดนี่ 9 0
เมื่อนี้แม่น้ำบ่ได้มาปะลุง แม่น้ำเพิ่นยังเขา
อะ
โอ้ยกำลังสิโกเข้าใน ห่วงว่างนี่เนี่ย เต็มหน้าแก้นเต็มที่ตัวนี้เต็มๆเลย
อะไร
หนึ่ง
หืมได้บ่ปะลุงได้บ่โอ้ได้เสียเก่งเก่ง
ไปกันเอา
เอาแม่
หืม หืม
เตะต่อยำเรื่องแรงพี่น้องเอ้ย ฮอดฮอด
เป็นได้เมื่อยบ่
2-1
เอาแซ่บเอาแซ่บ เมื่อยกามันเริ่มกลับมา
น้องเนยเฮ็ดหยังปะลุง หนังตีนเทิงบ่นี่
เดียวเดียวเดียวเด้อ
บ่เทิง
เที่ยวคุณเคย
โอ้บักอันนี้มันมาขานี่ก็เบิดสู้แล้วค่ะ
เปลี่ยนค่ะนะปะลุง
หมอนคือบ่มาอยู่ฝั่งนี้วะ
โอ้ยมึงปันไปเห็นแบกขังมึงนั่น
แต่เกาแบ็คเบื้องนี้
โอ้ยมึงนะ
เนี่ยจะได้
โอ้ยกระเทินเนาะ
<laughs>
ไป
โอ้เอาไหม
น่าน่าน่า
หนึ่ง
กูตั้งคือเขาไปหาเตะออกมาลัดเอาน้ำเกาออกมาลัดเอากัน
โอ้มันทอดมันทอด
เป็นประทัดหน่อยนะเธอ
ขวัด จังหวะยำเท่า
ฮ้อนขนาด
มาวังนี่คือไปจากนี่
ไป ไปสกัด
มันอาศัยเอาแต่ทั้งหน้าเลยนะ อุ้ยเอาเองเลย
จับไปค่ะ
โอ้ยแห้งแล้วจับแล้ว
โอ้ยจับได้นะ
เออ
ปักเกือบแดงนั่นปักเกือบแดงนั่นเฮาตีเฮาตีได้
เอาแล้วอ่ะ
เสิร์ฟเลยเฮาน่ะ
เอากันจนเพิ่ม เอาละจนเพิ่มน้
ลงไปเอาบัตร
ดอกคูณปะลุง
แล้วบัตรนี้เขาไม่ได้นี่เลย
ำแตกนั่นนะ
เห็นว่าเออได้
ปะลุง
ทิ้วหน้าผาก
มาเตะดอกยามค่ำ
โอ้ย
โอ้มาแล้วนะ
โ
โอ้ยตายเอง
ๆคำพองมาแล้วปะลุง ฮะ หยัง สบายดีปะลุงลูกคำพอง
สวัสดีป่าลุง
ก็งามนะหมดนี่
ไอ้ขี่รถไปเอาสบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงเมื่อเป็นมาเก็บเต้ต่อเด้อ
เออมือนี่ว่าเป็นเนาะ
เมื่อนี้กินตำข้าวปุ้น
เอาไปทำบัก
อืม
แล้วกระตึกแห่
โอ้ยได้
ไว้อีกนี่
นี่นี่นี่
แล้ว โอ้
เย้ ยิงบักคักเลย
ยิงกี่ไม่ดัก
เข้ามาเข้ามา
1 3
ลูกบักงาม
เลย เลยเลย
คืบมาป่าลุง บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่
สบายดีป่าลุง
สองสหายเพิ่นมาเบิ่งเฮาเตะต่อพี่น้องเอ้ย สองเสี่ยวเพิ่น เตะต่อพี่น้องเอ้ย สนามกะต่อบ้านนอกเฮา เท่าใดแหละ บรรยากาศก็ โอ้ เหื่อไหลย้อยพี่น้องเอ้ย ลูกหลอก ลูกนี่ลูกหลอก
สบายดีพี่น้อง
พ่อน้องเดือนก็มาพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายยามแลงๆ ไหม เพชร สวย โอ้ย
มาแล้ว มาแล้ว 2-2
บ่ว่าง
แล้วหนึ่งเขา
3-2
ทีม
โอ้ย
อะไรพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นอ้ายน้องโมน้องแมม อ้ายเอกน้องโมน้องแมม
ได้เชิญนะวันนี้เนาะ
เมื่อคืนฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย เหื่อไหลย้อยเลย ไปหากินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละสถานที่ออกกำลังกายเฮาแต่ละมื้อก็พอได้แต่ได้เตะ
ไป คะแนนที่ 3 โอ้ย จะตกไป โอ้ย
<laughs> เป่าพูดๆ อยู่ว่าเต้นเก่ามาคือเก่าติ
มาแล้ว
ไปกินดูน้ำนะ
โอ้ย
หันแต้มเฮานำ 3-1
บ่ได้นำ เฮานี่นะ
โอ้ยเละ ไปทางนั้นแท้น่ะ โอ้ย จะแท้ ถ้ามีถือแค่อันนี้จนแดง
เก่งเด้อ ไปเลย
เอาสิเบิ่งในโต๊ะ
6-7 ตอนหน้าเอาก่อน
ไผก็ส่วนหลายก็มักพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกาย เหื่อไหลย้อยจนเปียกเบิดแหละ
อีหลีนะ เฮาเชื่ออยู่
น้องแมมก็มา
เจ้า เดี๋ยวเลย
สองเสี่ยวเพิ่นก็มา สองเสี่ยวเพิ่นก็ขี่ปั่นจักรยานอยู่
แหละเลียด เลียว เลียว เลียด กูแหละมันบินนู่นไปได้กูห่วงกูไปต่อเนี่ย
ยังเลย
ไอ้ดาว สองเสี่ยว ไอ้ดาว เดี๋ยวเบิ่งเจ้า
รถล้มลงหั่นเด้เนาะ จังว่าสิเจ็บอยู่ดอก
โอ้ย โอ้ย นี่คือปกป้อง
น้องมอสก็มาแล้วพี่น้องเว้ย ไปถามน้องมอสก่อน ทรงผมเพิ่นพี่น้อง ไปเที่ยวทางใดคุมื้อนี่ฮะ
ไปคูบ้าน
ไปคูบ้านน้องมอสนะ ผู้สาวน่ะบ่อึดว่าซั่น
ว่าซั่น
ลงคลิปอยู่คุมื้อนี่ บ่มีคลิปลง มันก็บ่ถ่ายคลิป มันก็บ่มีเด้อ เอฟซีเพิ่นแฮ่งก็ให้น้องมอสลงคลิปหลายๆแน่ บ่ลงฮอดคลิปว่าซั่น ก็ได้สิได้เงิน ก็ได้สิได้เงินใช้ มันก็บ่มีเงินใช้ว่ะ บ่มีเงินซื้อก็บ่ลงคลิป คน
นักเลยแม่
ไป ไป
อวยก็อวยซ่าๆเอา
ลีด ลีดเฮ็ดได้ปะ
3-1
พ่อ
เขาไม่ได้แก้กาไม่ใช่ ผมแนว
โอ้ย ก้นไผนอนน่ะเนาะ หืม ทีมงานเชียร์เตะต่อกันนะ
5 บาท 3-4 บาท ตับตับ
แม่มีหน้ามันบ่อยน้ำ
7-6 บาท เตะบ่ถึงมันเจ็บ
เตะ 2 บาทบ่ได้ เตะ 2 บาทบ่ได้
เอ้ย คือกัน เสมอส่ำนี้
ออกคือกันอีก โอ้
<laughs> แล้วพี่น้อง โอ้ โก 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 อีสร้างบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นเอา
แม่ไปเก็บไว้นั่น
บ่ แม่มาสวัสดีนะแม่
อีหยังอะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปได้หนึ่งแหละ แล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชม ลาแล้ว สวัสดีเร็ว
สบายดีป่าลุง โอ้ย เหนื่อยเบิ่ง